บ้านโนนสะอาด ฮอดแล้วโนนสะอาด ติโลนี่นะครับผม สวัสดีครับสวัสดีตอนแลงๆครับผม มื้อนี้ก็หลังจาก เก็บเกี่ยวข้าว ข้าวขึ้นเล้าแล้วอีสานบ้านเราก็สินี่นะครับ เช่นเดิมเช่นเคยครับ ความสามัคคีกันครับผม เพิ่นก็สิมีพี่น้องมาปลูกผักคือเก่าแหล้วครับ มาอัปเดตพี่น้องเบิ่งครับ มื้อนี้วันที่ 28ครับ 28 พฤศจิกาครับผม พี่น้องเพิ่นกำลังมาปลูกผักครับผม ผู้เพิ่นกาเบี้ยไว้เพิ่นก็แปะแล้วครับนี่ กำลังแปะครับกำลังนั่นกำลังมาได้ประมาณ 4-5 มื้อครับมาเตรียมแปลงเตรียมดินครับผม ยังมาอัปเดตเรื่อยๆครับอาทิตย์หนึ่งหรือสอง หนึ่งสองเที่ยสามเที่ยนะครับผม ผักหอมเพิ่นก็กำลังปลูก
คือบ่ไปถ่ายใกล้
เพิ่นผักทันได้งามเนาะ เพิ่นกำลังปลูกครับ เบิ่ง อัปเดตไปเรื่อยๆครับพี่น้อง แล้วไร่แล้วนาครับ นี่ครับ รายได้ก็สิมาจาก ขายผักขายนี่แหละครับ ผู้ละสองแปลงสามแปลง รถจอดแต่หลาย ผักหอมมันกำลังปลูก พวกนี้ปลูกจนว่าออกหน่อลางแปลงมาในต่อน้ำอยู่ นี่ครับผักหอมเพิ่นกำลัง ปลูกกำลังแปะ อากาศ ม่วนๆครับพี่น้อง นี่ครับ อากาศในนี้ครับ ช่วงนี้กำลังนี่นะครับตามที่เห็นนะครับ หมู่นี้เพิ่นปลูกผักหอมมื้อเดียวเฟียงมาใส่ นี่เพิ่นกำลังปลูกกระเทียมครับ ผู้ใดมีกาคะน้า กากะหล่ำดอกมาไว้คะน้าเห็ดหอมนี่ครับ อันนี้ถ้าภาคอีสานเพิ่นเอิ้นว่าแปะนะครับ นี่ครับ กำลังซอยกันเฮ็ดกำลังนั่นอยู่ครับ เพิ่งมาลงแปลงได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับนี่ ยามมื้อแลงนี่ครับประมาณบ่าย 3เพิ่นก็สิมาประมาณนี้แหละครับ ลางแปลงเพิ่นก็กำลังปลูกลางแปลงเพิ่นกำลังหว่านนี่ครับบ่าย 3บ่าย 3ฮอดพู้นล่ะครับจนฮอด 5 โมงครึ่ง เพิ่นก็สิเปิดน้ำรดกันจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง สิได้มาถ่ายดู๋ดู๋ล่ะครับ อัปเดตให้เบิ่งอาทิตย์ต่ออาทิตย์ อาทิตย์ละสองเที่ยสามเที่ยไป ครับเป็นตาม่วน นะครับ บางแปลงเพิ่นก็นี่แหละครับเฟียงปกหัวกะพ้น หัวกะพ้นครับ หัวกะพ้นแปลงครับผู้ใดเพิ่นบ่ยากธุระเพิ่นมาก่อนก็สินี่จั่งแปลงนี่ ขึ้นหลายใบแล้ว
เจ้านี่ฮอดใจนะ มาเบิ่งแปลงนะ แปลงสั้นของไผ
นี่ครับนี่
คนเราจักหรอก
อันนี้ผู้เพิ่นมีเวลาว่างมาเฮ็ดก่อนข้าวเพิ่นแล้วก่อน
โอ้นี่เจ้าหนึงเดียว อันเจ้าหนึง
ก็นี่แหละครับ ผักหอมก็ประมาณนี้ครับนี่ กำลังข่าข้อมือกำลังข่าครับ
โอ้จากนี้มันเจ้าหนึงเดียว
พี่น้อง
สองเจ้าจากนี้มันจะเจ้านะ ที่ จากหันไปทั้งมันจะเจ้าเนี่ยทางนั้นแถวเนี่ย
นี่ครับ <coughs> นี่ครับ
แปดเจ้า เขาพูดอะไรบ่
เป็นหัวกระแปะผักหอมก็เป็นประมาณนี้แหละครับผม
11ต้น8 9 10 500อันนี้เจ้าหนึ่งฮอดพุ่นเจีย อันนี้เสียเท่าไหร่70เจีย บ่เพิ่นเก็บไป เอาหมู่บ้านเพิ่นเก็บค่าน้ำมันเดี๋ยวก็ไปเก็บเนาะ มันเก็บเจีย
ครับ เก็บไปเก็บบ่ได้ค่าน้ำมันเด้
เดียว300เลยก็หลวงพ่อสบายปลูกผู้เดียวตอนแรกอยู่ผู้เดียวเก็บรวดเดียว300เลย
นี่ครับช่วงแรกๆช่วงนี้
บ่ถามเราก่อน
เพิ่นก็มาเฮ็ดอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ครับ ผมหัวก็ได้ขึ้นมา หลังจากแล้วข้าวแล้วนา
หารนะมันจะได้ฮู้ว่า
แต่ว่ารอบนี้ค่ะว่า เพราะว่าพอเขามาเปิดน้ำมังหัน
นี่ครับบรรยากาศผักกับท่านนี่งามครับพี่น้อง พึ่งหัวตะแปะ แปะผักหอม <laughs> ผักหอมผักกระเทียมให้หอดปุ๋ยหมักคุณทีนี่ไหม
แม่นใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นพร้อม
โอ้ อยากงามโพด
ใส่ปุ๋ยหน่อยหนึ่ง
เห็นว่าก็ได้
ใส่ปุ๋ยอัน
มาที่โหลเขาอยากให้มันทันเขาเนาะฮือ
อาจินัว อาจินัว
นะ
นิดนึง ปุ๋ยชีวภาพ
กำลังเปลี่ยนได้พอท่านได้พากันมาเฮ็ดพออาทิตย์ไปนี่
ยัง เพิ่งมาได้5 วันเนี่ย
นี่เดี๋ยวว่าสิมาสัมผัสแม่รัดนี่ล่ะงามกว่า นี่นะครับ บรรยากาศ มวลๆครับผม นี่ครับกำลังมาเฮ็ดประมาณนี้นะครับอาทิตย์หนึ่ง เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งอาทิตย์หน้าครับผม มันสิเขียวสิงามส่ำใดครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าว ตจนะครับผมสวัสดีครับ